สวัสดีครับ พูดถึงโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุนะครับ ของรูปเรขาคณิตสามมิติ สิ่งที่เราต้องทำเมื่อ ต้องแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหา ก็ดูตามขั้นตอนนี้นะลูก <coughs> ต่อไป ขั้นตอนวิเคราะห์โจทย์ ดูแผนภาพเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูโจทย์กันเลยนะครับ ให้เขียนแสดงวิธีทำลงสมุดนะ เริ่มวันศุกร์ นะครับ ที่ 9 กุมภาพันธ์ สามารถกด หยุดหรือว่ากดทำได้ตามสะดวกเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ คุณครูอีกท่านหนึ่งมาช่วยดูแลแทน แล้วก็ยืดหยุ่นตามที่ตัวเองถนัดนะข้อ 1 ช่างต้องการทำแผ่นคอนกรีต 120 แผ่นให้มีลักษณะดังรูป โดยแต่ละแผ่นยาว 40 เซนติเมตร กว้าง 30 เซนติเมตร และหนา 8 เซนติเมตร จะต้องใช้คอนกรีตกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร จากภาพเนี่ย ถ้าวิธีการที่เหมาะสมก็คือให้เรามองเป็นเต็มชิ้น จะง่ายกว่า ถูกไหมครับ แล้วเราก็เอาปริมาตรใหญ่ทั้งหมดเนี่ย หาปริมาตรใหญ่ทั้งหมด ลบด้วยปริมาตรเล็กที่มันไม่มีอยู่จริง นะครับ ก็จะได้คำตอบออกมา อันนี้คือตอน1แผ่นนะ ตอน1แผ่น เพราะฉะนั้นข้อนี้วิธีทำปริมาตร แผ่นคอนกรีต 1แผ่นก่อนนะลูก ปริมาตรแผ่นคอนกรีต1แผ่นก็คือเอา ปริมาตรใหญ่ลบด้วยปริมาตรเล็กถูกไหม ปริมาตรใหญ่ทั้งหมด ซึ่งปริมาตรใหญ่ทั้งหมดก็คือกว้างเนี่ย กว้างยาวเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็คือ30ใช่ไหม ยาวอันนี้ก็40สูงก็คือ8นิ้ว ถูกไหมคะเนี่ยสูง8นิ้ว เพราะฉะนั้นปริมาตรใหญ่ขอเท่ากับขยับมานะครับ30คูณ40คูณ8ลบ ปริมาตรอันเล็กมันมี2ชิ้นที่มันไม่มีอยู่จริงเห็นไหมเนี่ย ที่กากบาทอยู่ ซึ่งมันก็จะเป็น กว้าง8ยาว10เหมือนกันทั้ง2แผ่นเลยเห็นไหมครับ กว้าง8ยาว10แล้วหนาก็ยังคงเท่ากันก็คือหนา8เนี่ยความลึกเนี่ยก็คือ8ก็เป็น8คูณ10คูณ8นะครับ ปึ๊บ อันแรกนะครับ30คูณ40คูณ8จะได้เป็น1 3 4 12 2 8 96ใช่ไหม0 2ตัวอ่ะ8 8 64 640 เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 9,600 ลบ 640 8,960 อันนี้คือปริมาตรแผ่นคอนกรีตแค่1แผ่นนะ แค่1แผ่นจะได้เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เขียนย่อนะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตร ย่อรอบอจุดซมจุด ดังนั้นถ้าแผ่นคอนกรีตเขาต้องการ 120 แผ่นนะครับ ปริมาตรแผ่นคอนกรีต 120 แผ่น ก็ต้องเอา 120 คูณกับ 8,960 ถูกไหม เพราะว่ามันมี120 แผ่น คำตอบที่ได้ก็จะเยอะมากเลย เท่าไหร่สักอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่บอกให้คิดเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูส้มจะตรวจสมุดนะครับ ให้คิดเองคำตอบ ตอบตอบ ให้ด้วยว่าได้เท่าไหร่ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ โอเค เสร็จแล้ว1ข้อ ไม่ทันก็กด stop เอานะครับ ข้อ2 มาด้านนี้ อันนี้คือบ่อเลี้ยงปลานะคะ อ่านโจทย์เอาเลยลอกโจทย์ลงไปนะบ่อเลี้ยงปลาเขาบอกว่ากว้าง 4 เมตร ยาว 8 เมตร ตามภาพเลย ก้นบ่อมีความลึกไม่เท่ากัน แบ่งเป็น2ระดับ ระดับที่1ลึก 1.20 เมตร อีกระดับหนึ่งลึก 1.80 เมตร แสดงว่าที่ลึกมากๆคืออันนี้ ถูกไหม ไปข้างล่างเลย ก็คือ 1.80 เมตร อีกอันนึงลึก 1.2 แสดงว่าที่ตื้นกว่าก็คือ 1.20 เมตร ถ้าระดับน้ำต่ำกว่าขอบบ่อ 1 เมตร ระดับน้ำต่ำกว่าขอบบ่อ 1 เมตร แสดงว่าสมมุติว่าเนี่ยต่ำกว่า 1 เมตรใช่ไหมคะ ตัวน้ำเฉยๆ ก็คือ 0.8 เมตร ใช่ไหม มีความสูง 0.8 เมตร ถ้าเรามองนะคะ ทีนี้ ถ้าตรงนี้เป็น 1 อันนี้ความสูง 0.2 ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น 0.2 เพราะทั้งหมดมันคือ 1.2 ถ้าวิธีการที่ง่ายของข้อนี้ก็ควรจะมองเป็นเต็มนะ ปริมาตรเต็มใหญ่ แล้วเราก็ลบกับปริมาตรเล็กเหมือนกันนะครับ วิธีทำนะ บ่อเลี้ยงปลานี้จะมีน้ำอยู่กี่ลูกบาศก์เมตร นี่คือสิ่งที่เขาถามใช่ไหม บ่อเลี้ยงปลา จะมีน้ำ เท่ากับ ก็เอาปริมาตรใหญ่ลบปริมาตรเล็กนะครับ เฉพาะปริมาตรน้ำนะลูก ปริมาตรน้ำซึ่งเราก็จะดูเลย กว้างในที่นี้ก็คือทั้งหมดนี้ถูกไหม มองความกว้างนี้ ก็คือ 8 เมตร ยาว สมมตินะยาว ยาวนี้ 4 กว้างยาวเราสลับกันได้อยู่แล้วนะครับ 8 คูณ 4 ความสูงเอาแค่สูงของน้ำ สูงของน้ำคืออันนี้ 0.8 เรามองความสูงทั้งหมด ลบ ปริมาตรเล็กนะคะ ปริมาตรเล็กที่หายไปก็คืออะไรลูก ปริมาตรนี้ นี่ บริเวณนี้ที่หายไป ก็คือเอากว้างตรงนี้ ถ้าตรงนี้ถึงนี้คือ 4 แสดงว่าตรงนี้ที่หายไปคือ 4 ถูกไหมครับ <coughs> ความยาวตรงนี้ก็เหมือนอันนี้ก็คือ 4 เหมือนกัน ถูกไหมครับ ทีนี้ความสูงเนี่ย ในเมื่อจากทั้งหมดเนี่ยคือ 1.2 ถูกไหม อันนี้คือ 1.2 แต่ถ้าลึกสุดๆคือ 1.8 แสดงว่ามันต่างกันอยู่ 0.6 นะคะ ตรงนี้คือ 0.6 ความสูงคือ 0.6 ก็จะได้เป็น 4 คูณ 4 คูณ 0.6 นะครับ ปึ๊บ แล้วก็คูณออกมานะคะ เอา 2 อันนี้มาลบกัน ได้เท่าไหร่เอามาลบกัน อันนี้ให้คิดเอง เพราะว่าอันนี้คิดแค่ขั้นตอนเดียวก็ได้คำตอบแล้วนะครับ พอเสร็จปุ๊บ เราจะได้คำตอบหนึ่งออกมา อันนี้ให้คิดเองนะครับ ช่วยกันคิด หน่วยก็จะเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ ต่ออบตอบอะไรไม่รู้ แล้วก็ลูกบาศก์เมตร คิดเองนะครับ โอเค ไปต่อนะคะ ข้อที่ 3 ครับ ไม้แผ่นหนึ่งมีลักษณะขนาดดังรูป ถ้าแผ่นไม้มีปริมาตร 4,800 ลูกบาศก์เซนติเมตร ไม้แผ่นนี้หนากี่เซนติเมตร ภาพนี้ถ้าเราจะเห็นเนี่ย มันเหมาะกับการเอาไปเติมตัดตรงนี้แล้วก็ไปต่อตรงนี้ เพราะว่ามันกว้างยาวเท่ากับช่องที่หายไปเลย ความหนามัน 8 ทั้งหมดถูกไหม ในที่นี้เราจะเห็นว่าอันนี้ก็ 6 ใช่ไหม กว้าง 6 ยาว 8 ถูกไหม เหมือนกับตรงนี้เลย กว้าง 6 ยาว 8 ซึ่งความหนาก็คือ อันนี้ใช่ไหมคะ ความหนาเหมือนกันทั้งแผ่นนะคะ แต่เรายังไม่รู้ความหนา เขาอยากรู้ว่าไม้แผ่นนี้หนาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาเติมให้เต็มตรงนี้มันคือ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากพอดีเลย โอเคไหม ย้ายเข้าไปเหมือนย้ายเข้าไปต่อให้เต็มอ่ะ กลายเป็นเต็มรูปเหมือนจิ๊กซอว์นะ ข้อนี้วิธีทำ เขาอยากรู้ปริมาตร เอ้ยไม่ใช่ปริมาตร อยากรู้ความหนานะคะ ว่าแผ่นนี้หนาเท่าไหร่ หนากี่เซนติเมตรนะคะ เราก็ใช้สูตรปริมาตรเลยนะคะ ปริมาตร แผ่นไม้ นะคะเท่ากับ กว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหม ซึ่งปริมาตรแผ่นไม้เขาให้มาคือ 4,800 แล้วก็แทนค่าลงไป กว้างเรารู้แล้วกว้างอันนี้กว้างก็ได้ 30 ยาวก็คือ ตรงนี้ใช่ไหมคะยาวคือทั้งหมดไม่ใช่24นะลูกมันจะมี8อยู่ใช่ไหม รวมกันเป็นเท่าไหร่อันนี้ ก็จะเป็น30คูณ12บวก8บวก12ก็จะเป็น32ความสูงหรือความหนาเรายังไม่รู้ถูกไหมความสูงความหนาก็คืออันเดียวกัน แล้วเราก็เอามันไปหารใช่ไหม เอา 4,800 หาร30คูณ32เนี่ยเราก็เอามันไปหารอีกฝั่งหนึ่ง จะได้เป็นความสูงออกมานะคะ ดังนั้นนะคะดังนั้น ไม้หนา เท่ากับจุดๆถ้าหาสอออกมาได้จะได้เป็นความหนาของไม้นะครับ ตอบ คิดเองนะคะว่าไม้หนา กี่เซนติเมตร หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ โอเคนี่คือคำตอบ ลองคิดเองนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ครูขอแค่3ข้อพอละกันเพราะว่าเวลาอาจจะไม่พอเพราะเราต้องลอกโจทย์อีกวาดรูปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะตรวจในครั้งหน้านะสวัสดีครับ